สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บุ๋มก็จะพาทุกคนออกกำลังกายนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆ เริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ เวลาที่เราออกกำลังกาย เราจะต้องเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบ หนึ่ง สอง สาม สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สิบสอง ค่ะ จบไปแล้วท่าที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปท่าที่สองกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าที่สองกันเลยนะคะ สเต็ปเดิมค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง สิบ หนึ่ง สอง สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สิบสอง เดี๋ยวเราไปท่าที่สามกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบ หนึ่ง สอง สาม สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สิบสอง เก่งมากค่ะ